You know it's been a long day. I haven't seen you today. You're somewhere, I'm sure.
สวัสดีครับพบกับช่องของ My melo_Gong OFFICIAL CH นะครับ Vlog วันนี้ก็อยู่ที่เอ่อตลาดบางแก้วจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ก้องอยู่ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ Vlog วันนี้ อยากจะลองไปหาของกินอะไรที่ ด้วยงบสามสิบบาท มึง กูมีแค่นี้เลยเหรอ เออโอเค ในความที่ตอนเนี้ยต้องถ่ายด้วยใส่แมสแบบ พูดไม่ค่อยจะชัดมากเท่าไหร่นะครับ นอกจาก เบื่อบ้านด้วยแบบ อยากออกไปข้างนอกสักวันหนึ่งแบบ อยู่บ้านตลอดแบบน่าเบื่อครับ ตอนนี้เราอยากไปหาของกินมากเลยครับ ด้วยเงินสามสิบบาท โอเคไม่เป็นไรไม่มีอะไรมาก ไปกันเถอะเราไปกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ตอนนี้เพิ่งจะล้างมือเพิ่งใช้เจลแอลกอฮอล์มานะครับ แล้วก็ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ ตอนนี้คือแบบ ของกินมันก็ แต่ละร้านก็บางร้านก็ก็จะทยอยปิดบ้างเพราะว่าเพิ่งฝนหยุดตกมานะครับทุกคน คือหาอะไรกินดีอะทุกคนอยากกินมากอยากกินในในสิ่งที่เรา ห่างหายกับการไปตลาดมากฮะ แต่ตอนนี้ก็เราจะไปที่ร้านอะไรจุด จะหาร้านกิน ปกติร้านตรงเนี้ยคือถ้าแบบว่า ถ้าจะมีแทบทุกร้านครับแต่ว่าวันเนี้ย สภาพฝนตกคือ ถ้าไม่มีแทบเสียดายครับร้านปิดก่อนเลยครับ เสียดายฮะ ไปกันไปก็ทันแบบ
พลอยแหวนกำไลต่างหูมีครับ
เฮ้ยแบบเนี้ยแบบร้านน่ากินมากครับทุกคน น่ากินอ่ะไปก่อนนะ นี่อันนี้ร้านผักที่แบบ ชอบซื้อบ่อยมากฮะ ใช่แบบ นี่ร้านไก่กรอบแบบน่ากินไม่สุดเลยนะครับทีนี้
ไก่กรอบไก่แซ่บยำไก่แซ่บที่จ่าเลือกก่อนเลย
โอเคครับ อันนี้มีเท่าไหร่ครับพี่
ไก่ชิ้นละสิบบาทค่ะ
โอ้
มียำไก่แซ่บนะคะ แล้วก็ไก่ราดซอสบาร์บีคิวชีสค่ะ
เราเป็นไฟเท่าไหร่ครับ
เป็นไฟแก้วละยี่สิบห้า
โอ้ โอเคครับ ได้ไก่กรอบนะครับทุกคน อยากกินมาก กินมากอ๋อแต่กินอะไรที่แบบประหยัดเกินไปแบบไม่ไหวแล้วเว้ย มา เดี๋ยวซื้อต่อดีกว่าครับ นี่ อยากได้สกูตเตอร์เลยครับทุกคนสกูตเตอร์เอ่ยสสเก็ตบอร์ดแบบโอ้โหอยากได้แต่งบคือช่วงนี้คือโควิดสิบเก้าแทบไม่มีงบมากขนาดนั้นนะครับทุกคน งบค่างานแบบ <sighs> เศร้าฮะ เอออยากได้อ่ะ ช่วยหน่อยฮะ ช่วย donate ทาง บัญชีในเร็วนี้นะครับ นี่ตอนนี้นี่ขนาดนั่งซื้อเฟรนช์ฟรายอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่ นี่ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เงินหมดแล้วทีเนี้ย คงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ วันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้แจ้งเตือนของใครนะครับ vlog วันนี้ก็วันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เผื่อว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
คำสัญญาได้ ผ่านเลยไป ไม่เคยลืมเลยสักนิด เธอคงอยากรู้ว่าในวันพรุ่งนี้เราจะเป็นอย่างไร จะมีเธอและฉันอย่างที่เราฝัน